สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์คนไทยล้วนนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรูปภาพแล้วก็โพสต์ หรือว่าวิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM นะครับ TH นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ แล้วก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อมีการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะจะมีบริการของทางเว็บไซต์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบริการนะครับก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่ผมได้เติมไว้นะครับ แล้วก็จะได้มาจากการแนะนำเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ แล้วก็การแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูวิธีการเพิ่มไลค์คนไทยกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะครับ เป็นถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้พรีเมียมนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ก็เลือกเป็นบริการแรกเลยนะครับ หรือว่าใครต้องการอีโมจิก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ จากนั้นก็ให้นำลิงก์โพสต์มาใส่นะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับทำการเลือกโพสต์ที่เราต้องการนะครับ คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ต้องการกี่ไลค์นะ เดี๋ยวผมจะสาธิตดูอยู่สัก 50 ไลค์แล้วกันนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามานะครับ โดยหากเพื่อนๆนะครับ ที่เกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ซื้อไปนะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่ต้องการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ หรือต้องการดูรายละเอียดย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็จะมีสถานะแจ้งด้วยนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ในสถานะไหนนะครับ ส่วนผมก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละรายการของทางเว็บไซต์ฟังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็จะมีของ ChillPay นะครับ ที่สามารถเติมได้หลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสแกน QR Code True Money โอนผ่านธนาคารก็มีนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นคริปโตนะครับ ก็ที่ใช้คริปโตก็สามารถได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมี True Money Wallet นะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ในหมวดของบริการนะครับจะมีบริการทุกบริการรวมอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกดูได้นะครับ ก็จะมีแต่ละหัวข้อบอกนะครับ อย่างเช่นถูกใจคนไทยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามนะครับ ก็จะมีเลือกทุกรูปแบบเลยนะครับ ของทุกแพลตฟอร์มนะครับ รวมอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูและสามารถกดดูคำอธิบายได้เช่นกันนะครับ และสามารถกดซื้อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ บริการนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะหารายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัส 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายที่คนที่สมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ ได้ทำการใช้จ่ายผ่านทางเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นผมก็ได้ไปแล้วทั้งหมดนะครับ 11,800 แล้วนะครับ ก็จะมีรอจ่ายอยู่ที่ 1,800 นะครับ เพื่อนๆสามารถส่งคำร้องขอเบิกได้นะครับ จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ยอดเงินก็จะมาอยู่ที่ทางในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ได้ยอดเยอะด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นหากเพื่อนๆเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถแจ้งแอดมินผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะครับ พิมพ์รหัสคำสั่งซื้อของเพื่อนๆไปนะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อนะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไร แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือสามารถแนบรูปได้เช่นกันนะครับ แล้วกดส่งตั๋วนะครับ ตั๋วของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ หากแอดมินตอบก็จะมีแจ้งขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับ หากเพื่อนๆที่เกิดปัญหานะครับ และทางแอดมินได้ทำการคืนยอดก็สามารถมาดูได้ในการคืนเงินนะครับ ก็จะมีแจ้งนะครับว่ามียอดคืนเงินเรามาเท่าไหร่นะครับ บริการที่เกิดปัญหานะครับ อย่างเช่นผมเคยมีปัญหากับบริการนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ก็คืนยอดเงินมาให้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นการยกเลิกนะครับ ส่วนบางส่วนก็จะเป็นการที่เราได้ยอดเราไม่ครบนะครับ ทางเว็บไซต์ก็คืนให้เราเช่นกันนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากทางเว็บไซต์นะครับ สู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่ Android อย่างเดียวนะครับ ส่วน iOS ก็ยังไม่มีนะครับ ยังอยู่ในช่วงการพัฒนานะครับ ต่อมาก็จะเป็นมาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อแอดมินนะครับ ผ่านทางช่องทาง LINE นะครับ ก็สามารถแอดกันไปได้เลยนะครับ @KMM-TH นะครับ ทางเว็บไซต์มีแอดมินคอยตรวจสอบและดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดู บริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะก็จะเป็นคนไทยล้วนนะครับ ที่มากดไลค์ให้เรานะครับ หากใครนะครับที่ต้องการยอดไลค์เนียนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ